ขบวนด่วนพิเศษนะครับทักษิณที่ สามสิบเจ็ด นะครับต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลก นะครับ กำลังจะผ่านสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกนะฮะเพื่อมุ่งหน้าไปจอดที่สถานีรถไฟ บ้านโป่งนะครับเพื่อรับส่ง ผู้โดยสารที่สถานีรถไฟบ้านโป่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะเห็นว่า ทางรถไฟนะฮะบริเวณชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยสร้างจำนวนหลายทางมากเลยนะครับเพราะว่า ในอนาคตจะเป็น จุด สำหรับซ่อมบำรุงนะฮะรถไฟสายใต้นะครับ นะขบวนด่วนพิเศษที่สามสิบเจ็ดนะฮะชะลอความเร็ว นะครับช่วงบริเวณก่อสร้างนะฮะทางรถไฟทางคู่สายใต้ บริเวณ สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ นี่นะครับผ่านบริเวณชุมชนบ้านเมงไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับก็จะถึงสถานีรถไฟบ้านโป่งแล้วรถไฟขบวนนี้นะครับจะไปหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีรถไฟบ้านโป่ง นะครับสำหรับ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปทางใต้นะครับสุดชายแดน ไทยมาเลเซียเลยฮะ อำเภอสุไหงโกลก